สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเทพการช่างอีกครั้งนะคะ วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมมาดูผานตัดหญ้าแบบตัดตรงกันบ้างนะคะ ตัวที่อยู่ด้านหน้านี้มีขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบค่ะ จริงๆสามารถทำได้หลายขนาดเลยนะคะ ตั้งแต่หนึ่งเมตร เมตรสิบเมตรยี่ไปจนถึงสองเมตรก็สามารถสั่งทำได้ค่ะ มาดูที่โครงเหล็กกันก่อนเลยนะคะ ตรงนี้เราจะใช้เป็นโครงเหล็กจับหนาสี่หุ่นเลยนะคะ แล้วก็เครื่องตัดหญ้าของเราเนี่ยจะประกอบหัวเกียร์ขึ้นมาเองนะคะ ใช้เป็นเฟืองบัสขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีชุดคลัตช์ไว้คอยรับแรงกระแทกด้วยอ่ะต่อมามาดูที่ชุดคานใบตัดด้านล่างกันค่ะ เราจะใช้เป็นเหล็กหนาสี่หุ่นทั้งหมดเลยนะคะ ประกบกันสองด้านเพื่อเสริมความแข็งแรงของชุดคานใบไป ชุดผานตัดหญ้าของเราจะมีโรตารี่ ที หก ให้ฟรีนะคะ แล้วก็สลักแขนยกสามตัวให้ฟรี พร้อมทั้งเติมน้ำมันเกียร์ในหัวเฟืองให้เรียบร้อย เมื่อลูกค้าได้ไปสามารถต่อรถไถใช้งานได้เลยค่ะ ผานตัดหญ้าของเรามีรับประกัน หก เดือนค่ะ ถ้าเกิดลูกค้าได้ไปแล้วมีปัญหาด้านการใช้งาน เรายินดีซ่อมเปลี่ยนอะไหล่หรือว่าเคลมสินค้าให้ฟรี ไม่คิดค่าบริการเพิ่มค่ะ ผานตัดหญ้าของอู่เราจะประกอบทำใหม่ขึ้นทุกตัวค่ะ ลูกค้าจะได้ของใหม่ไปใช้งานแน่นอนค่ะ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่อู่สุเทพการช่างจังหวัดพิจิตร เบอร์โทรอยู่ด้านบนแล้วค่ะ